สวัสดีครับ ก็คลิปนี้พาเพื่อนๆมาชม New Balance 2010 นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลใหม่เลยนะครับของทาง New Balance ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมของปี 2025 นี้นะครับ ครั้งแรกที่ผมได้เห็นรูปปล่อยออกมานะครับ คิดว่าตัวนี้เป็น Made in USA ซะอีก แต่จริงๆแล้วตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับ ก็เขาจะได้รับแรงบันดาลใจเส้นสายมาจากพวก990 ทั้งหลายนะครับ แล้วก็ช่วงหน้าผ้า upper นะครับ ส่วนบนเขาจะได้รับแรงบันดาลใจจาก9060 นะครับ ก็มาผสมผสานกลายเป็นตัวโมเดลใหม่ที่มีชื่อรหัสว่า 2010 นะครับ คลิปนี้ผมก็จะพามาชม2รหัสนะครับ ก็จะมีตัวงาน collab นะครับที่ทำกับWTAPS นะครับ ตัวนี้ก็มีชื่อรหัสว่า U2010WT นะครับ โดยที่งานของ WTAPS เนี่ยครับเขาจะเป็นร้านแฟชั่นร้านเสื้อผ้าของทางญี่ปุ่นนะครับ มาทำร่วมกับNew Balance ตัวโมเดลใหม่นี้ จริงๆแล้ว WTAPS นี้ก็ทำ collab กับ New Balance มาหลายรุ่นแล้วเหมือนกัน ก็ก่อนที่เขาจะมาทำตัว 2010 นะครับ ก่อนหน้านี้เขาก็ได้ทำกับทาง New Balance ก็จะมีตัว 992 นะครับที่ออกในปี 2020 แล้วก็มา 990 V2 นะครับที่ออกในปี 2021 แล้วก็มา 990 V6 ครับที่ออกในปี 2023 แล้วก็มี 998 ครับที่ออกในปี 2024 แล้วก็ล่าสุดเลยครับ 2010 ที่เป็นโมเดลใหม่กับทางWTAPS แล้วก็ X New Balance นะครับ คู่สีของทาง WTAPS เนี่ยครับที่ทำกับ New Balance เนี่ยก็จะมาในเฉดเดียวกันหมดเลย ก็จะมีเขียวแล้วก็เทานะครับ ก็คือจะเป็นเฉดเป็นสีของ signature ของทาง WTAPS อะครับ ก็คือจะออกเขียวทหารนะครับ ก็มาในหลายเฉดสีเลย แล้วก็ตัวต่อมาครับเป็นตัวธรรมดานะครับ ไม่ใช่งาน collab นะ ก็เขาจะมาในรูปแบบเฉดสีตัวสีเทานะครับ โดยมีชื่อรหัสว่า U2010TTO นะครับ ก็ความแตกต่างระหว่างเจ้าตัวธรรมดากับงาน collab ก็ต่างกันแค่เฉดสีนะครับ แล้วก็ตัวหน้าผ้าตะข่ายจะต่างกันนิดหน่อยตรงที่ว่าตัวธรรมดาเนี่ยฮะเขาจะมากับรูระบายอากาศที่หนากว่าแล้วก็ใหญ่กว่า ส่วนเจ้าตัวงาน collab เนี่ยเขาจะทอมาถี่ๆแล้วก็เล็กๆแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาพูดความรู้สึกที่มีต่อเจ้าตัว 2010 นะครับ ครั้งแรกที่ผมได้จับเลยนะ รู้สึกค่อนข้างประทับใจมากครับ เพราะว่างานตัดเย็บหรืองานหนังช่วง outsole หรือ upper เนี่ยครับ ทั้งหมดเนี่ยผมรู้สึกว่ามันคุณภาพมาก มันค่อนข้างแน่น คือผมคิดว่าเป็นตัว Made in USA นะ ถ้าแบบไม่ได้บอกก็คืออย่างเช่นเจ้าตัวด้านใน insole เนี่ยครับเขาจะมากับ เขาจะไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นไหมก็คือ แผ่น insole ด้านข้างเขาจะมาคุมรอบเท้าทั้งหมดเลย แล้วรู้สึกว่าแน่นมากครับ ช่วงหน้าผ้าด้านในเนี่ย มันแน่นตึบเลยครับ แล้วก็นุ่มด้วย ก่อนหน้านี้ผมเคยพูดถึงเจ้าตัว 2002R ไปว่างานดีแต่พอมาจับเจ้าตัวเนี้ยครับ ก็คือเหนือระดับขึ้นไปอีกฮะ จริงๆนะฮะในงบของ2010เนี่ยจะอยู่ในงบประมาณ 5,000 ถึง 6,000 นะครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดานะ ถ้าเทียบกับเจ้าตัว 2002R เนี่ย ผมคิดว่าเพื่อนๆเพิ่มงบอีกหน่อยมาซื้อเจ้าตัวนี้ดีกว่า แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะอยากจะไปเทียบกับเจ้าตัวNike Vomero 5 อย่างเงี้ย ผมว่าเจ้าตัว Vomero 5 เนี่ยมันขึ้นชื่อเรื่องความใส่สบายก็จริงนะฮะ แต่เรื่องวัสดุเนี่ยมันเทียบเท่ากับเจ้าตัวนี้ไม่ได้เลย เดี๋ยวผมจะหยิบมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นี่เป็นเจ้าตัว Vomero 5 นะ ก็คือ Vomero 5 เนี่ยในงบ 6,000 บาทเนี่ย คือมันจะเป็นคู่แข่งกันนะครับ ระหว่างเจ้าตัว 2002R Vomero 5 แล้วก็2010 สำหรับผมอะ Vomero 5 อะคุณภาพอะแย่ที่สุด ถ้าเทียบกับงานตัดเย็บหรืองานหนังนะ เนี่ยพวกผ้าตะข่ายนะครับ ถ้ารูปเนี่ยแตกต่างกันชัดเจน อันนี้จะรู้สึกว่าหยาบ แล้วก็พวก detail ของโฟมหรือ detail ขอบด้านข้างเนี่ย ผมจะรู้สึกว่ามันทำมาไม่ค่อยได้ไม่ได้ดีมากอะครับ มันจะดูแบบ ดูไม่ได้เนียบอะครับ แล้วก็อย่างช่วงหนังกลับเนี่ยครับ ในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่าสีของเจ้าตัวสีเทาเนี่ยมันจะไม่ค่อยชัดเท่ากับเจ้าตัว collab คือลูบแล้วอะครับ มันนุ่มมากครับ ลื่นด้วย แล้วก็หนังของเขาเนี่ยเวลาลูบเนี่ยมันจะไปในทิศทางเดียวกันเดี๋ยวผมจะเอาชัดๆให้ดูก็คืออย่างตัวงาน collab เนี่ยครับ เนี่ยครับ มันจะไปในทิศทางเดียวกัน คือลื่นแล้วก็นุ่มมากครับ งานหนังกลับของเขา แล้วดูฟอนต์ครับ ชัดเจน คือโอ้โห ในงบ 6,000 บาทเนี่ย ผมเชียร์เลยเจ้าตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็มาดูเจ้าตัว Vomero 5 นะฮะ หยาบมากครับ งานหนังกลับ ก็คือรูปไม่ได้ขึ้นรูปนะ ผมรู้สึกว่า ถ้าเทียบกันไล่ระดับเลยนะ ผมว่าตัดเย็บอะเจ้าตัวเนี้ยด้อยสุด แล้วก็รองลงมาก็เป็น 2002R แล้วก็ตัวเนี้ยผมให้ที่ 1 เลยสำหรับเจ้าตัว 2010 นะ ที่เป็นโมเดลใหม่ ก็เดี๋ยวผมเอาแผ่น insole มาให้ชมกันครับ ค่อนข้างเป็น curve แล้วก็หนาพอสมควรเลย คิดว่าเป็นของ Authorize อีกถ้าไม่ได้บอกนะครับ ว่าเป็นของ New Balance เอง ก็ค่อนข้างพรีเมียมครับ นี่ฮะ ด้านใน ช่วงเนี้ย ผมอยากให้เพื่อนๆได้สัมผัสจังเลย คือ มันดีมากฮะ ผมชอบกว่าเจ้าตัว Made in อีกนะ ถ้าความสัมผัสของผมนะ ระหว่างเจ้าตัวเนี้ยกับเจ้าตัว Made in USA นะ คือ Made in USA 990 น่ะ มันจะเป็นพวกผ้าตะข่ายไงส่วนตัวมันแล้วแต่ว่าใครจะชอบผ้าตะข่ายหรือเปล่า แต่ส่วนตัวผมชอบที่มันเป็นบุด้วยผ้ามากกว่า บุด้วยผ้าเนี่ยก็จะมี 992 993 นะครับ ที่บุด้วยผ้า แบบนี้นะครับ จะรู้สึกว่ามันหนาพอๆกับเจ้าตัว 992 เลย เรามาเช็คไฟ UV กันสักหน่อยนะครับ ตรงป้ายแท็ก ของแท้ต้องขึ้นลายน้ำนะครับ ก็ให้ชัวร์นะครับ เพื่อนๆก็มาเช็คQR code อีกรอบหนึ่งได้ พอสแกนไปแล้วนะครับ จะต้อง ขึ้น serial number ให้ตรงกับลิ้นรองเท้าของเรานะครับ เนี่ยครับ U2010TTO นะ ก็ไซส์ตามนี้เลย เป็น 9 US นะครับ 27 เซน นี่ครับ กล้องไม่โฟกัสอีก ครับ 9 US 27 เซน ปีที่ผลิตดูตรงนี้นะครับ ก็คือปี 2025 นี้เลยครับ สัปดาห์ที่ 9 นะครับ เจ้าตัว งาน collab ก็จะมากับกล่องที่เขียนว่า Double Tap แล้วก็ New Balance นะครับ แล้วก็มีโลโก้ Double Tap ตรงนี้ แล้วก็มีเชือกแถมมาให้ 1 ชุดครับ ส่วนเจ้าตัวสีธรรมดานะครับ ก็มาในกล่องธรรมดาปกติเลยครับ กล่องตามสไตล์เอเชียทั่วไป แล้วก็ไม่ได้มีเชือกแถมนะสำหรับเจ้าตัวธรรมดา อันนี้ด้านหลังครับ พื้นของเขานะครับ ก็จะมีตัวล็อกข้อเท้าเป็นกาบพลาสติกอยู่ตรงกลางนี้เลย ผมคิดว่าถ้าเพื่อนๆชอบMade in USA พวก 992 993 เนี่ย ผมว่า ถ้าใครงบไม่ถึงเนี่ยมาซื้อเจ้าตัวนี้ได้นะครับ เพราะว่ารูปทรงของเชฟของด้านล่างของ outsole เนี่ย ผมคิดว่ามันคล้ายกับ 992 นะ เพราะมันมี curve ขึ้นมาไล่ระดับเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัว New Balance 2010 ที่เป็นโมเดลใหม่ของปี 2025 นี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากร้านNBalance Vault ไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจสั่งซื้อ New Balance ทุกรุ่นนะครับ ก็ทักมาสอบถามได้ที่ IG หรือว่า Facebook ที่ขึ้นตามด้านบนนี้ได้เลยนะครับ ก็รับประกันของแท้แน่นอนครับ 100% เพื่อนๆที่ไปซื้อมือ 2 มา ผมก็ได้ทำคลิป เช็ควิธีเช็คของแท้ของปลอมพวก 990 ในหลายๆตัวแล้วนะครับ ก็มีเยอะพอสมควรเลย เพื่อนๆก็สามารถคลิกไปดูที่ในวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดถูกใจกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ